วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยฟังดูเหมือนเป็นเรื่องความเชื่อเลยนะคะ แต่พอเราเจาะลึกลงไปกลับกลายเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกที่ซับซ้อนมาก
ครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีคำทำนายของหลวงปู่ศิลา
ใช่ค่ะ เกจิอาจารย์ที่ผู้คนนับถือกันมาก ท่านบอกเอาไว้ว่าหลังปีพศ 2570 ไปแล้ว สปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ จะพลิกจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เจออยู่ แล้วกลายเป็นประเทศที่แบบว่าร่ำรวยขึ้นมาได้เลย
คือพอฟังครั้งแรกมันก็ต้องมีเอ๊ะในใจกันบ้างใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ เพราะภาพที่เราเห็นทุกวันนี้มันสวนทางเลย
เงินกีบเฟ้อหนักมาก
หนี้สาธารณะก็สูงจนน่ากลัว
ครับ นักวิเคราะห์หลายคนถึงกับมองว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มละลายด้วยซ้ำ
แล้วจู่ๆจะพลิกกลับมารุ่งเรืองได้ยังไง เป้าหมายของเราวันนี้เลยนะคะ ก็คือการมาเจาะลึกกันว่าคำทำนายนี้เนี่ยมันมีเบื้องหลังเป็นแผนการทางเศรษฐกิจจริงๆ รองรับอยู่หรือเปล่า
โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลหลักจากการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากในคลิปวิดีโอของช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ The Daily Brief
อือหือ ช่องนี้เขาผูกเรื่องนี้เข้ากับตำนานโบราณ แล้วก็เกมของมหาอำนาจได้แบบน่าติดตามมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมด เรามาเริ่มแกะรอยกันจากจุดที่แปลกที่สุด แต่ก็น่าสนใจที่สุดกันก่อน
ตำนานโบราณ
ใช่ค่ะ เรื่องพญาศรีโคตรบอง ซึ่งคลิปนี้เขาหยิบมาเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลย
ครับ ในตำนานเล่าว่าพญาศรีโคตรบองได้ทิ้งคำสาปไว้ก่อนตาย
ว่าขอให้บ้านเมืองเดือดร้อนวุ่นวาย จนกว่าช้างจะกลายเป็นหิน และงูจะกลายเป็นเหล็ก
คือการเอาตำนานมาผูกกับเศรษฐกิจยุคใหม่นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นมาทันที
ใช่ครับ สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้ทำได้น่าสนใจคือการตีความเชิงสัญลักษณ์ เขามองว่าคำสาปไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนของ
กับดัก
กับดักทางเศรษฐกิจที่ลาวเผชิญมาตลอด ทั้งความยากจนหนี้สิน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือที่เรียกว่า landlocked ซึ่งเป็นข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ที่ใหญ่มากครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ถอดรหัสคำสาปออกมาเป็นภาพที่จับต้องได้เลยนะครับ
ยังไงคะ ส่วนแรกที่ว่าช้างจะกลายเป็นหิน เขาตีความว่าช้างในที่นี้ก็คือทรัพยากรธรรมชาติอันมหาศาลของลาวที่เคยหลับไหลอยู่
โดยเฉพาะพวกภูเขา
ถูกต้องครับ ซึ่งจะถูกปลุกขึ้นมาให้กลายเป็นหินที่แข็งแกร่ง นั่นก็คือการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้า การทำโรงไฟฟ้า และก็การเปิดเหมืองแร่ขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้จะกลายเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้ประเทศครับ
โอ้โห ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนปลุกยักษ์ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วท่อนที่สองล่ะคะ ที่ว่างูจะกลายเป็นเหล็ก
ท่อนนี้คือภาพที่ชัดที่สุดในยุคปัจจุบันเลยครับ งูที่เลื้อยไปตามขุนเขา ก็คือภาพของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง จีนลาว
อ๋อ ที่คดเคี้ยวไปตามภูมิประเทศที่แบบทุรกันดารมาก
ใช่ครับ การที่งูกลายเป็นเหล็ก ก็คือการสร้างทางรถไฟเส้นนี้ให้สำเร็จ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทางรถไฟธรรมดา
แต่มันคือ
มันเปรียบเสมือนพญานาคเหล็กแห่งยุคใหม่ ที่จะมาปลดล็อกศักยภาพทางภูมิศาสตร์ของลาว เปลี่ยนประเทศจากที่เคยถูกปิดล้อม ให้กลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญของภูมิภาคไปเลย
โอเค การตีความนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ มันทำให้โครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ ดูมีเรื่องราวขึ้นมาทันทีเลย แต่ทีนี้จิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือเวลา
ครับ
ทำไมทุกอย่างต้องชี้ไปที่ปี 2570 ตัวเลขนี้มันมีนัยยะอะไรพิเศษ หรือว่าเป็นแค่การคาดเดาคะ
ไม่ใช่การคาดเดาครับ ในการวิเคราะห์เขาชี้ชัดเลยว่า ปี 2570 ไม่ใช่ตัวเลขทางความเชื่อ
แต่เป็น
แต่เป็นเหมือนเส้นชัยหรือ deadline ที่โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลาย ๆ โครงการจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็เริ่มดำเนินการได้เต็มศักยภาพพอดี
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ โรงไฟฟ้าหรือเหมืองแร่
ใช่ครับ มันคือปีที่ผลของการลงทุนทั้งหมด จะเริ่มปรากฏเป็นรูปธรรม และที่สำคัญกว่านั้น ปี 2570 ยังไปสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นด้วย
อืม
ตอนนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆว่า โลกกำลังแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจหลัก
ขั้วอำนาจเก่านำโดยสหรัฐกับกลุ่ม G7
ครับ ที่ใช้เงินดอลลาร์เป็นเครื่องมือสำคัญ กับอีกขั้วอำนาจใหม่ คือกลุ่ม BRICS ที่มีจีนกับรัสเซียเป็นหัวหอก ซึ่งพยายามจะสร้างระบบเศรษฐกิจและการเงินของตัวเองขึ้นมาเพื่อคานอำนาจเดิม
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ เท่ากับว่าเราได้แค่วางแผนพัฒนาประเทศ แต่กำลังเลือกข้างในสนามการเมืองโลกด้วย
ชัดเจนครับ
ซึ่งการวิเคราะห์ในคลิปก็ชี้ชัดว่าเราเลือกที่จะเดินไปกับกลุ่ม BRICS โดยเฉพาะการกลับไปฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียให้แน่นแฟ้นขึ้น แต่การเลือกข้างแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงสูงมากใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เรามักจะได้ยินคำว่ากับดักหนี้หรือ debt trap บ่อยๆ โดยเฉพาะกับโครงการที่จีนเป็นผู้ลงทุนหลัก
อืม
อย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็โดนวิจารณ์เยอะมาก ว่าอาจจะทำให้เราเสียเอกราชทางเศรษฐกิจไปเลย
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และเป็นข้อกังวลหลักของนักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกเลย
ใช่ค่ะ
แต่ในมุมมองเรื่องกับดักหนี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องระวังอย่างยิ่ง การลงทุนมหาศาลย่อมมาพร้อมกับหนี้สินก้อนโต ซึ่งถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็อาจจะนำไปสู่การสูญเสียอำนาจอธิปไตยในสินทรัพย์สำคัญสำคัญได้
อืม
แต่ในมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอเขาตีความว่านี่ไม่ใช่การเดินเข้าไปติดกับ แต่เป็นการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ของเราครับ
เดิมพันเลยเหรอคะ
ครับ คือในเมื่อทางเลือกเดิมที่ผูกกับตะวันตก มันไม่ได้ทำให้หลุดพ้นจากความยากจน การหันไปหาขั้วอำนาจใหม่อย่างจีนและรัสเซียที่ยื่นข้อเสนอที่แตกต่างออกไป อาจจะเป็นทางรอดเดียวที่พวกเขามองเห็น แม้จะมีความเสี่ยงสูงก็ตาม
เป็นการเดิมพันที่สูงจริง ๆ นะคะ พอพูดถึงรัสเซียในคลิปเขาให้น้ำหนักกับบทบาทของรัสเซียค่อนข้างมาก
ครับ
ว่าไม่ใช่แค่การกลับมาของเพื่อนเก่าสมัยโซเวียต แต่เป็นการเดินเกมที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันมีอะไรที่รัสเซียเอามาเสนอให้ลาวโดยเฉพาะคะ
มีข้อเสนอหลักๆ 3 ข้อที่เปลี่ยนเกมได้เลยครับ
ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อแรกคือเรื่องพลังงานราคาถูก
อ๋อ
รัสเซียคือมหาอำนาจด้านพลังงานตัวจริง มีทั้งน้ำมัน ก๊าซ และที่สำคัญมากๆ คือเทคโนโลยีนิวเคลียร์ การสนับสนุนด้านพลังงานจากรัสเซียไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน จะเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้เป้าหมายการเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียของลาวสำเร็จได้เร็วขึ้น และสมบูรณ์ขึ้น
เดี๋ยวนะคะ พลังงานนิวเคลียร์ในลาวเลยเหรอคะ
ครับ
ในบริบทของอาเซียนที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องนี้มากๆ มันมีความเป็นไปได้จริงแค่ไหน หรือเป็นแค่การพูดคุยในหลักการเฉยๆคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในระยะสั้นอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ในระยะยาวมันคือไพ่ใบสำคัญที่รัสเซียถืออยู่
อืม
การพูดถึงเรื่องนี้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียพร้อมจะสนับสนุนลาวในทุกมิติ และเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ให้เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง
เข้าใจค่ะ
แต่ถึงแม้จะยังไม่ไปถึงขั้นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แค่การเข้าถึงแหล่งน้ำมันและก๊าซในราคาพิเศษจากรัสเซีย ก็ช่วยลดต้นทุนให้ลาวได้อย่างมหาศาลแล้วครับ
แล้วข้อเสนอข้อที่2ล่ะคะ
ข้อเสนอข้อที่ 2 คือการปลดแอกจากดอลลาร์ de-dollarization
โอ้โห เรื่องใหญ่เลย
นี่คือหัวใจของการเข้าร่วมกับขั้วอำนาจ BRICS เลยครับ ปัญหาใหญ่ของลาวตอนนี้คือค่าเงินกีบที่อ่อนยวบ เพราะต้องพึ่งพาดอลลาร์ในการค้าขายและชำระหนี้ การที่กลุ่ม BRICS พยายามสร้างระบบการค้าที่ใช้สกุลเงินของตัวเอง เช่นเงินหยวนหรือเงินรูเบิล
จะช่วยให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
ใช่ครับ ลดแรงกดดันต่อค่าเงินกีบ และป้องกันการถูกโจมตีค่าเงินจากโลกตะวันตกได้ในระยะยาว
การพยายามเลิกใช้ดอลลาร์นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่หลายประเทศในกลุ่ม BRICS กำลังพยายามทำเลยนะคะ
ครับ
การที่ลาวจะทำแบบนั้นได้จริง มันต้องอาศัยระบบเศรษฐกิจที่แข็งแรงมากๆเลยทีเดียว แล้วข้อเสนอข้อสุดท้ายของรัสเซียคืออะไรคะที่บอกว่าเปลี่ยนเกมได้เลย
ข้อที่ 3 คือการเปลี่ยนมุมมองต่อลาว จากแค่ทางผ่านไปสู่จุดเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์ Land Link ครับ
Land Link
ใช่ครับ รัสเซียมองว่าลาวไม่ใช่แค่ทางเชื่อมจีนกับไทย แต่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกของอาเซียนภาคพื้นทวีปได้เลย
ลองนึกภาพตามนะคะ
สินค้าจากรัสเซียสามารถขนส่งทางรถไฟผ่านจีน เข้าสู่ระบบรางของลาว แล้วกระจายต่อไปยังไทย เวียดนาม กัมพูชาได้อย่างรวดเร็ว
แล้วต้นทุนก็ต่ำกว่าการขนส่งทางเรือด้วย
ต่ำกว่ามากครับที่ต้องไปอ้อมช่องแคบมะละกา ลาวจะกลายเป็นหับสำคัญที่เก็บรายได้มหาศาล ทั้งจากค่าผ่านทางและภาษีจากการเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้า
นี่คือการพลิกจุดอ่อนเรื่องการไม่มีทางออกสู่ทะเล ให้กลายเป็นจุดแข็งของการเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงแผ่นดินแทน
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเป็นภาพที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ให้ลาวมีรถไฟ แต่คือการดึงลาวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่ของโลกเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้ถ้าจะให้เป็นฮับขนส่งมันก็ต้องมีของให้ขนส่งด้วยใช่ไหมคะ นอกจากสินค้าที่ผ่านไปมาแล้ว ตัวเราเองมีอะไรที่จะผลิตเพื่อส่งออกไปตามเส้นทางนี้บ้าง
อืม
ฉันนึกถึงประเด็นหนึ่งในคลิปที่พูดถึงแร่ธาตุหายากหรือ rare earth ขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง
จริงเหรอคะ
แร่ธาตุหายากเป็นวัตถุดิบที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในอุตสาหกรรมไฮเทคยุคใหม่ ทั้งการผลิตชิป แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า สมาร์ทโฟน
ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เลย
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลระบุว่าพื้นที่ภูเขาของลาวอุดมไปด้วยแร่ธาตุเหล่านี้ แต่ที่ผ่านมามันเหมือนมีขุมทรัพย์แต่เอื้อมไม่ถึง
เพราะติดปัญหาใหญ่คือระเบิดที่ยังไม่เก็บกู้หรือ UXO ที่ตกค้างจากสมัยสงครามจำนวนมหาศาล
และนี่คือจุดที่จีนกับรัสเซียเข้ามามีบทบาทสำคัญอีกครั้งครับ
อ๋อ
ทั้งสองประเทศได้ให้ความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญในการเก็บกู้ระเบิด เพื่อเปิดพื้นที่ให้สามารถทำเหมืองแร่เหล่านี้ได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งกระบวนการนี้กำลังดำเนินไป
ใช่ครับ และคาดการณ์กันว่าเหมืองแร่ล็อตใหญ่ ๆ จะสามารถเริ่มดำเนินการผลิตและส่งออกได้อย่างเต็มกำลังภายในปี 2570 พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
ซึ่งมันก็วนกลับไปบรรจบกับเส้นเวลาของคำทำนายอีกครั้งอย่างน่าทึ่งเลยครับ
ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างถูกวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนจริง ๆ
ครับ
ทั้งการสร้างถนนเหล็กหรือรถไฟ การหาพันธมิตรใหม่ การเคลียร์พื้นที่เพื่อขุดสมบัติ
อย่างแร่ธาตุ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมาบรรจบกันที่ปี 2570 เอาละค่ะ มาถึงคำถามที่คนไทยน่าจะอยากรู้ที่สุด
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อประเทศไทยยังไง มุมมองในคลิปค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีมาก บอกว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญของเราเลย
ใช่ครับ การวิเคราะห์ในคลิปมองว่านี่คือโอกาสมหาศาลของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานที่จะรุ่งเรืองขึ้นอย่างก้าวกระโดด
เพราะอะไรคะ
เพราะเมื่อลาวกลายเป็นฮับโลจิสติกส์ ประตูสู่ฮับนั้นก็คือภาคอีสานของไทย
อ๋อ
จังหวัดชายแดนอย่างหนองคาย อุดรธานี นครพนม จะกลายเป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุนและการคมนาคมที่คึกคักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ราคาที่ดิน การจ้างงานธุรกิจบริการต่างๆ ก็จะเติบโตขึ้นมาก
อันนี้พอเห็นภาพครับ เหมือนกับว่าพอเพื่อนบ้านรวย เราก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ต้องมีผลกระทบด้านลบด้วยสิคะ
ครับ
การที่สินค้าจากจีนและรัสเซียสามารถทะลักเข้ามาผ่านลาวได้ง่ายและถูกลง มันจะไม่กระทบกับผู้ประกอบการรายย่อยในบ้านเราหรอคะ หรือปัญหาเดิมๆอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมจากเขื่อนในแม่น้ำโขงที่จะกระทบกับเราโดยตรง ประเด็นเหล่านี้มีการพูดถึงบ้างไหมคะ
เป็นข้อกังวลที่ถูกต้องและมีเหตุผลมากครับ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายกลุ่มก็แสดงความกังวลในประเด็นนี้เช่นกัน
ทั้งเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นสำหรับผู้ประกอบการไทย
ครับ และผลกระทบต่อระบบนิเวศของแม่น้ำโขง ซึ่งในคลิปการวิเคราะห์นี้อาจจะไม่ได้ลงลึกในประเด็นผลกระทบเชิงลบมากนัก
แต่จะเน้นไปที่
แต่จะเน้นไปที่การเสนอแนวคิดว่าแทนที่จะมองลาวเป็นคู่แข่ง หรือกังวลกับการเปลี่ยนแปลง เราควรจะเตรียมพร้อมเพื่อเชื่อมโยงกับโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากกว่าครับ
นอกเหนือจากเรื่องการค้าแล้วเขายังมองไปถึงเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เรื่องการท่องเที่ยวที่จะเติบโตขึ้นมาก
อืม
ลองนึกภาพนักท่องเที่ยวจีนและรัสเซียหลายล้านคนที่นั่งรถไฟความเร็วสูงมาเที่ยวลาว
แน่นอนว่าจุดหมายต่อไปที่เดินทางสะดวกที่สุดก็คือการข้ามมาเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน
ใช่ครับ แล้วก็ต่อไปยังพื้นที่อื่น ๆ จะเกิดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ๆ ที่เชื่อมโยงสองประเทศเข้าด้วยกัน
และสุดท้ายก็คือ
สุดท้ายคือความมั่นคงทางพลังงานครับ ทุกวันนี้ไทยก็ซื้อไฟฟ้าจากลาวเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว เมื่อเศรษฐกิจของลาวดีขึ้น มีเสถียรภาพมากขึ้น เขาก็จะสามารถดูแลระบบผลิตไฟฟ้าได้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลดีกับความมั่นคงทางพลังงานของไทยโดยตรงครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือสาระสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อคือ เปลี่ยนมุมมองจากความกังวลมาเป็นการปรับตัวเพื่อรับโอกาสให้ได้มากที่สุด
ถูกต้องครับ
สรุปแล้ววันนี้จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่คำทำนายของพระเกจิและตำนานโบราณ เราได้ถอดรหัสออกมาเป็นแผนยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนมาก เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของสปปลาวที่มีอนาคตของประเทศเป็นเดิมพัน โดยมีปี 2570 เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทุกอย่างจะเริ่มส่งผล
ถูกต้องครับ แนวคิดหลักที่ทรงพลังที่สุดจากการวิเคราะห์ครั้งนี้ คือการเปลี่ยนสถานะของลาวจากประเทศที่ถูกจำกัดด้วยคำว่า landlocked หรือไม่มีทางออกสู่ทะเล
ซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนทางภูมิศาสตร์มาตลอด
ให้กลายเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลาง land linked หรือเชื่อมโยงแผ่นดินที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น
แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไปนะคะ
ครับ การพลิกโฉมครั้งนี้ก็เหมือนดาบสองคม ที่มีทั้งโอกาสมหาศาล และความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน
ในแหล่งข้อมูลของเรามีการทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า ปูตินจะมีไม้เด็ดอะไรในอาเซียนอีก
ครับ
ซึ่งเราอาจจะต่อยอดจากตรงนั้น และทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อว่า หากยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในคำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงกับลาว ไม่ว่าจะสำเร็จทั้งหมดหรือแค่บางส่วนก็ตาม มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรบ้าง
และประเทศใดในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะประเทศที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกบีบอยู่ระหว่างมหาอำนาจ
อาจจะเป็นรายต่อไปที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปในลักษณะเดียวกันนี้
และจะเกิด domino effect อะไรตามมาในเวทีการเมืองและเศรษฐกิจของภูมิภาคละบ้าง
เป็นคำถามที่น่าจะหาคำตอบกันไปอีกนานเลยค่ะ